สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แอท KKU รู้เรื่องดีๆที่มขค่ะ หลังจากได้เราได้ร่วมลุ้นนะคะกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะบุคลากรชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก็ต้องออกมาทำหน้าที่ของพลเมืองชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ดีนะคะ นั่นก็คือการไปร่วมเลือกตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกตั้งและทราบถึงประโยชน์นะคะ ที่ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้รับ จากการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสามท่านค่ะ นั่นก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนศิริชัยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ชัยณรงค์นาวานุเคราะห์ค่ะ ค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นประเภทผู้แทนคณาจารย์ประจำนะคะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะ คุณเสกสิทธิ์สังคีรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ประเภทผู้แทนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ การเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามท่านอธิการบดีก่อนเลยนะคะ ว่าการเลือกตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ใน องค์ประกอบของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะบทบาทหน้าที่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือจะเป็นองค์กรที่กำหนดนโยบาย นะฮะแล้วก็สนับสนุนทิศทางในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเนี่ยให้บรรลุตามเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ที่ทางสภามหาวิทยาลัยกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่สำคัญที่สุดนะฮะของมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้รับการถ่ายโอนอำนาจมาจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ค่ะ
ในหลายๆเรื่องเนี่ยการดำเนินงานจะสิ้นสุดที่สภามหาวิทยาลัย ไม่ว่าการอนุมัติหลักสูตรนะครับ
ค่ะ
การอนุมัติปริญญาและอีกหลายๆอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นองค์กรนี้จึงถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญ และก็เป็นองค์กรบริหารสูงสุดนะ องค์ประกอบของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก
ค่ะ
นะซึ่งก็ได้มาจากการเสนอชื่อโดย ผู้บริหารภายในของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของคณะ
ค่ะ
ศูนย์สถาบันสำนักต่างๆและอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือองค์ประกอบที่เป็นผู้แทนมาจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยและคณะวิชา
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของคณบดีผู้แทนศูนย์บริการผู้แทน ศูนย์ศูนย์สถาบันสำนักต่างๆตลอดจนอธิการบดีเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
นะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้แทนที่มาจากบุคลากรนะเช่นผู้แทนจากสภาจากอาจารย์
ค่ะ
ผู้แทนจากสายสนับสนุนอันนี้ก็จะมีผู้แทนองค์ประกอบเข้ามาให้มันครบถ้วนตาม สัดส่วนของบุคลากรที่สำคัญสำคัญหรือหน่วยงานที่สำคัญสำคัญภายในมหาวิทยาลัยของเราครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่มาก็คงจะมีความแตกต่างกันออกไปครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ แล้วในการเลือกตั้งคณะกรรมการสภาในแต่ละครั้งนี่วาระ จะยาวนานสักประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็จะมีวาระสองปี
สองปี
นะฮะโดยวาระแล้วก็เพื่อเมื่อครบสองปีก็จะมีการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งใหม่เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่งแตกต่างจากวาระของผู้บริหาร
อืม ค่ะ
ผู้บริหารมาอะไรจะมีวาระสี่ปีผู้บริหารคณะมีวาระสี่ปีเพราะอันนี้จะมีโดยระเบียบโดยร่างพระราชบัญญัติพรบของเราที่กำหนดไว้สองปีครับเพราะฉะนั้นก็ทุกๆสองปีจะต้องมีการสรรหาใหม่เป็นประจำ
อืม อืมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อไปในส่วนของกระบวนการคัดสรรนะคะแล้วจากที่ท่านอธิการได้เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นะคะว่าแบ่งประเภทออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือกรรมการสภาในส่วนของสายผู้สอน
ครับ ครับ ครับ
และสายสนับสนุน ในส่วนนี้ค่ะอยากจะถามอาจารย์ชัยณรงค์ค่ะว่าในส่วนของคณะกรรมการสภาประเภทผู้แทนคณาจารย์นี้มีหน้าที่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็อย่างที่ท่านอธิการได้เรียนนะครับ กรรมการชุดนี้ก็จะเป็นกรรมการสภาประเภทผู้แทนคณาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเข้าไปมีบทบาทอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลนโยบายแล้วก็ควบคุมนะครับกำกับนโยบายรวมทั้งยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเรียนการสอน
ค่ะ
การผลิตบัณฑิตนะครับ การ การวิจัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบริการวิชาการ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็นับว่ามีนับซึ่งก็จะได้รับมอบหมายจากสภาให้ทำหน้าที่เป็นอนุกรรมการในคณะกรรมการต่างๆ เช่น คณะกรรมการในการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ คณะกรรมการจรรยาบรรณนะครับ
อืม
คณะกรรมการจริยธรรม นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำหน้าที่ควบคุมดูแลและให้คำปรึกษากับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยด้วยครับ
อืมก็คือในส่วนดูแลในส่วนของสายผู้สอนสายอาจารย์นั่นเองนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของสายสนุบสนับสนุนบ้างล่ะคะคุณเสกสิทธิ์ตรงนี้เรามีหน้าที่ยังไงบ้างคะในส่วนของคณะกรรมการสภาประเภทผู้แทนในของสายสนับสนุน
ครับในส่วนของกรรมการ ผู้แทนสายสนับสนุนเนี่ยฮะก็คือมีบทบาทหน้าที่ไม่แตกต่างกับคณาจารย์หรือว่า
ค่ะ
จากผู้ทรงคุณวุฒินะฮะ ก็คือนำทำหน้าที่บทบาทเดียวกันเลยนะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งในที่ประชุมนะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการต่างๆเหมือนกันนะแต่ว่าในส่วนที่อยากให้ดูแลในเป็นพิเศษของสายสนับสนุนก็คือ อยากให้ดูแลในด้านสวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆของสายสนับสนุนนะฮะคือ
อืม อืม
คือในกรรมการนี้มีแค่หนึ่งเดียวนะฮะในสายสนับสนุนเพราะฉะนั้นก็คือให้ ก็ให้ความสำคัญของสายสนับสนุน
อ๋อค่ะ
คือเขาก็จะเข้าไป ให้ข้อคิดเห็น
ค่ะ
ในบางเรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร
อืม
เพื่อทำอย่างไรที่จะให้บุคลากรในสายสนับสนุน หรือบุคลากรในสายอาจารย์ได้รับการดูแล
อืม
อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เหมาะสมเพราะ
อืม
คณะกรรมการที่เข้าไป สี่ห้า คนเนี่ย ห้าคนของอาจารย์แล้วก็อีกหนึ่งคนของสายสนับสนุนก็จะร่วมหารือร่วมกันในการนำเสนอแนวคิดต่างๆผ่านสภามหาลัยไปยังผู้บริหาร
อืม
ย้อนกลับมาหาผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งซึ่งซึ่งยังไม่ได้พูดถึงก็คือการติดตามประเมินผลผู้
ค่ะ
อือฮึ
บริหารของมหาวิทยาลัยและคณะวิชาซึ่งคณะกรรมการที่เราสรรหาเข้าไปนี้ก็จะเข้าไปเป็นองค์ประชุมของคณะกรรมการแล้วก็ติดตามประเมินผลพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะกับผู้บริหารเพื่อเอาไปปฏิบัติต่อด้วยครับ
อืม อืมเหมือนเหมือนกับคณะกรรมการสภานี่เหมือนเป็นสส อย่างนั้นไหมคะอาจารย์เหมือนเหมือนเป็นผู้ตรวจสอบ
คล้ายๆสสในสภา
ใช่ทำทำนองเดียวกัน
คล้ายๆสสในสภาแต่เป็น
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ย่อส่วนลงมาในของมหาวิทยาลัยนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ทำหน้าที่พิจารณาเรื่องทางด้านนิติบัญญัติไปด้วยก็คือออกกฎหมายระเบียบรับรองอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ในทำนองเดียวกันนะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นผู้แทนของบุคลากรชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จะมาร่วมบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรียกอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ครับ เรียกอย่างนั้นได้ครับเรียกอย่างนั้นได้ครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของกระบเอ่อในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งล่ะคะอาจารย์ ตรงนี้เรามีหน้าที่ยังไงบ้างคะ คณะของคณะกรรมการเลือกตั้ง
คณะกรรมการเลือกตั้งทั้งสองชุดก็จะมีหน้าที่ไป
ค่ะ
สรรหานะครับ
ค่ะ
การได้มาซึ่งผู้แทนที่เรากำหนดไว้โดยโดย ข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
โดย
ก็คือว่าถ้าเป็นอาจารย์จะต้องเลือกผู้แทนมาห้า ห้าคน
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งในห้าคนต้องไม่ซ้ำคณะในรายละเอียดเดี๋ยวท่านอาจารย์ชัยณรงค์อาจจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของสายสนับสนุนก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะต้องไปเลือกตั้งผ่านกระบวนการคัดเลือกเข้ามาให้ได้หนึ่งคน
ค่ะ
ทั้งหกคนนี้ต้องไม่เป็นผู้บริหาร
อือฮึ
อืม
ในระดับตามร่างพระราชบัญญัติของ
ของมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ก็คือไม่เป็นไม่เป็นเอ่อผ
ไม่ได้เป็น
ต้องไม่ใช่
อไม่ได้
ผ
ผู้บริหาร
เป็น
อ.
ครับ
ไม่ใช่คณบดีรองคณบดีอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งมีรายละเอียดกำหนดไว้อยู่ครับ
ค่ะแล้วถ้างั้นถามอาจารย์ชัยณรงค์ต่อเลยค่ะว่าในกระบวนการคัดสรรกรรมการสภาเนี่ยค่ะมีขั้นตอนมีกระบวนการยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ใช้สิทธิ์ผู้ผู้สมัครก่อนนะครับซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครนี่ก็คือจะต้องเป็นคณาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำ
ค่ะ อืม
นะครับข้อที่สองจะต้องมีตำแหน่งทางวิชาการ ไม่ต่ำกว่ารองศาสตราจารย์ และได้ทำการเรียนการสอนได้ได้ทำการสอนมา
อืม
ไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สามนี้จะต้องไม่ใช่ผู้บริหารนะครับ เช่นคณบดีหรือรองอธิการบดี ผอ.สำนักนะครับ
ค่ะ
เราถือว่าเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
นะครับ ข้อสุดท้ายคือจะต้องไม่ถูก กรรมการไต่สวนความผิดทางวินัยนะครับ หรืออยู่ในระหว่างการลงคดี
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นพอพอเราเราก็ต้องหลังจากการประชาสัมพันธ์แล้วเราในกระบวนการคัดสรรต่อไปแล้วคะอาจารย์
ครับ ครับเราก็เราผ่านในช่วงของการรับสมัครนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรรมการจะมีอนุกรรมการดำเนินการรับสมัครการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติประสานงานไปยังกองการเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็พบว่ามีผู้สมัครทั้งสิ้น สิบสอง ท่าน
อืม
อืม
นะครับ
ในส่วนของสายผู้สอนใช่ไหมคะ
สายผู้สอนครับ
แล้วในส่วนของสายสนับสนุนบ้างล่ะคะอาจารย์
ในส่วนของสายสนับสนุนเนี่ยก็คือผู้สมัครเนี่ยมีคุณสมบัติจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานมหาลัยที่ทำงานไม่น้อยกว่า สิบ ปีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีความผิดทางวินัยไม่ไม่อยู่ในระหว่างสอบสวนเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ ก็คือตอนนี้ก็คือผ่านกระบวนการรับสมัครไปแล้วคือของเราก็มีประมาณสี่คนนะฮะ
สี่ท่าน
มีผู้หาสี่คนที่มาสมัคร
ค่ะ แล้ว สำหรับสถิติการเลือกตั้งในในในครั้งที่ผ่านมาค่ะ ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราให้ความสนใจในการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนคะ ท่านไหนจะสามารถ
ในในในส่วนของสายสนับสนุนเนี่ยฮะมีเราเราจะทำการประเมินทุกปีที่มีการเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือครั้งที่แล้วครั้งที่เจ็ดการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมีใช้ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่
เยอะอยู่
อืม
แล้วในส่วนของสายสายผู้สอนบ้างล่ะคะอาจารย์
ครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ เรามีเรามีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงเดียวกัน พบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ หนึ่งพัน เศษนะครับ คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือร้อยละ
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
อืม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ เราพูดถึงคุณสมบัติของผู้ที่มาเอ่อลงเลือกตั้ง เอ่อ รับสมัคร สมัครการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ แล้วสำหรับผู้ที่คุณสมบัติของคนที่จะสามารถเลือกตั้งได้
อืม
มีต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ มีสิทธิ์ในการออกเสียงนะครับ จะต้องเป็นคณาจารย์ประจำซึ่งทำการเรียนการสอนนะครับ มีหน้าที่การสอนมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน
ค่ะ
ครับ ก็มีข้อเดียวครับแล้วก็
มีข้อเดียว
ครับ
ต้องต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับที่จะไปเลือกตั้ง
สำหรับการเลือกตั้งนะครับ เราเปิดโอกาสให้กับผู้มีผู้มีสิทธิ์นะครับ ได้สามารถที่จะแจ้งความจำนงในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ นะครับ
อืม
วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม นะครับแจ้งความจำนงที่หน่วยงานต้นสังกัดของ
อืม
ของคณาจารย์ของอาจารย์แต่ละท่าน นะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าสองวันซึ่งแตกต่างจากเดิมที่ผ่านมาที่เดิมที่ผ่านมานี่เราให้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้เพียงแค่วันเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าต้องไปราชการหรือเป็นช่วงปิดเทอม
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
ควรที่จะมีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามากกว่าหนึ่งวัน เราก็ประชุมกันแล้วก็สามารถที่จะ ทำตามที่อาจารย์หลายท่านแนะนำมานะครับเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เป็นวันที่สิบสี่และสิบห้าสองวัน
อืม สิบห้า
นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าอาจารย์ท่านไหนนะครับติดราชการไปราชการก็สามารถใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้นะครับแต่มีอาจารย์บางท่านเนี่ยใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
นะครับไปแจ้งความจำนงแล้วแต่ไม่ไปใช้สิทธิ์
อืม
ล่วงหน้าในวันที่กำหนดนะครับพอถึงวันจริงคือวันที่ยี่สิบนะครับท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ในการเลือกตั้ง
อันนี้ก็คือแจ้งแล้วต้องต้องไป
ต้องไปครับ
ต้องไป ไม่งั้นจะเสียสิทธิ์นะคะอาจารย์แล้วในส่วนของสายสนับสนุนบ้างล่ะคะอาจารย์สำหรับผู้ที่เอ่อไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไง
ใช่ครับคุณชมพู่
อ๋อ
บ้างคะ
ในส่วนของสายสนับสนุนก็คือเป็นข้าราชการสายขอสายคอนะฮะแล้วก็เป็นพนักงานมหาลัยพนักงานในองค์กรกำกับคือมีอายุราชการทำงานไม่น้อยกว่าหกเดือนเช่นกันนะนับจากวันเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว แล้วก็การเลือกตั้งนี่ก็คล้ายๆกันกับคนสายอาจารย์นะฮะก็คือถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะประสงค์แจ้งความจำนงในการเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะแล้วก็ให้ถึงภายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ วันที่สิบสองมีนาคมแล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่สิบสี่ สิบห้าเช่นกันกับสายอาจารย์นะครับส่วนวันเลือกตั้งจริงนะฮะวันเลือกตั้งจริงคือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมไล่ๆกันนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าผู้ที่แจ้งความจำนงไม่เลือกตั้งก็เช่นเดียวกันกับสายอาจารย์
ก็ถูกตัดสิทธิ์เหมือนกัน
ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้ ถ้าถูกตัดสิทธิ์อย่างนี้ ถ้าไม่ไปเลือกตั้งจะมีผลเสียอะไรไหมคะอาจารย์สำหรับผู้ที่ไม่ ลงสิทธิ์แล้วแล้วไม่ไปหรือว่าไม่ไปเลย
อืม
ครับ
อย่างนี้จะมีจะมีผลยังไงไหมคะอาจารย์
ตรงนี้ก็มีผลอย่างมากเลยนะครับซึ่งระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยต้องการให้ผู้ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับไปช่วยกัน ออกเสียงเลือกตั้งนะครับแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะได้ผู้แทนของคณาจารย์ไปทำหน้าที่ในสภามหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
หน้าที่ที่มีเกียรติมากนะครับคุณชมพู่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ย หน่วยเลือกตั้งของเรามีกี่หน่วยคะ ถ้าถ้าสมมติว่าอยากจะไปเลือกตั้งนี่ต้องไปที่ที่ไหนได้บ้าง
ครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งของ สภาผู้แทนคณาจารย์นะครับก็จะมี ที่แต่ละคณะเลยนะครับแล้วเราเพิ่มอำนวยความสะดวกของ
ค่ะ
โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์และโรงเรียนสาธิตมดินแดงเพิ่มอีก แต่ละหนึ่งหน่วยเลือกตั้งเพิ่มเติมจากคณะศึกษาศาสตร์
ค่ะ
แต่ละคณะก็จะมีหนึ่งหน่วย
ค่ะ
ยกเว้นคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งเราเพิ่มเติมอำนวยความสะดวกให้อาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตนะครับทั้งหมดก็จะเป็น
ค่ะ
ยี่สิบหก หน่วยเลือกตั้งครับ
ยี่สิบหก หน่วยเลือกตั้งนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของสายสนับสนุนบ้างล่ะคะอาจารย์
ครับในส่วนของสายสนับสนุนก็กำหนดหน่วยเลือกตั้งเป็น ยี่สิบแปด หน่วยเลือกตั้งนะฮะก็ประกอบด้วยคณะศูนย์สำนักสถาบันวิทยาลัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รวม ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หน่วยเลือกตั้ง
ก็คือตาม ตาม
ตามคณะหน่วยงานเลย
ตามคณะหน่วยงานเช่นเดียวกัน
ครับผมครับ
ก็จะก็จะมีอะไรนะสำนักงานอธิการบดี
สำนักงานในการ
สำนักงานอธิการบดีก็เป็นอีกหน่วยเลือกตั้งหนึ่ง
เพิ่ม
อืมตามสำนัก
ครับ
ซึ่งจะมากกว่า
ด้วยนะคะ
มากกว่าของสายผู้สอน
สายผู้สอน ครับ
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ท่านอธิการค่ะ เล่าให้เราฟังหน่อยว่าชาวบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจะได้รับประโยชน์อย่างไรจากการเลือกตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้ค่ะอาจารย์
ครับก็อย่างที่ได้ได้เรียนไปตอนแรกว่าบทบาทหน้าที่ของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมาดูแล นะฮะความเป็นอยู่นะฮะความก้าวหน้านะฮะในชีวิตการทำงานของบุคลากรของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหากพวกเราช่วยกันนะฮะมาสรรหาคนเก่งคนดีมีความสามารถเข้าไปเป็นกรรมการสภา กรรมการสภาเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาดูแลท่านได้นะตามที่ท่านต้องการแล้วก็เข้าใจว่าอาจารย์หลายๆท่านก็ได้เสนอ นโยบายนะครับว่าจะทำเรื่องอะไรบ้างเนี้ยนะฮะก็คิดว่าถ้าหากว่าถูกใจคนไหนก็ให้ไปเสนอชื่อเลือกท่านนั้นเข้าไปเป็นกรรมการสภาแล้วท่านก็จะทำงานตามนโยบายที่ท่านได้นำเสนอไปหรือว่าหากว่ากรรมการไม่ได้ทำตามนโยบายที่เสนอไปท่านก็ทวงถามได้ตามตามสิทธิ์ของพวกเราด้วยในฐานะที่พวกเราเป็นคนใช้สิทธิ์ในการเสนอชื่อนะครับเพราะอาจารย์ที่ได้รับการสรรหาเข้าไปหรือกรรมการที่เราได้รับการสรรหาเข้าไปก็ต้องไปทำหน้าที่ตามที่ท่านได้รับปากกับประชาคมกับสังคมของมหาวิทยาลัยไว้ตรงนั้นครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ และท้ายสุดนี้ค่ะ อยากจะให้ทั้งสามท่านค่ะ ได้เชิญชวนชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ได้ออกมาเลือกตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ เริ่มจากท่านอธิการก่อนเลยค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นสายอาจารย์หรือสายสนับสนุนทุกๆท่านนะครับหนึ่งเสียงของท่านก็จะมีความหมายเป็นอย่างยิ่งในการที่จะคัดเลือกผู้แทนของพวกเราเข้าไปเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะก็อยากได้คนดีอยากได้คนเก่งเข้าไปทำงานก็ขอให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเพื่อเสนอชื่อคนที่มีความเหมาะสมทำหน้าที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ครับ <coughs> ก็ขออนุญาตเชิญชวนคณาจารย์นะครับผู้เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันรณรงค์มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะได้ ผู้แทนจากคณาจารย์ของเราไปทำหน้าที่ในสภามหาวิทยาลัยนะครับเพื่อที่จะช่วย คณะผู้บริหารดูแลกำกับการทำงานการบริหารมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็การประเมินในเรื่องของความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยเมื่อเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับเรามองว่า บทบาทอันนี้เป็นบทบาทที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคณะผู้บริหารนะครับ แล้วข้อดีก็คือว่าคณาจารย์สายผู้สอนก็จะได้มีผู้แทนของท่านได้เข้าไปรณรงค์ช่วยดูแลท่าน ในเรื่องของการทำงานและอนาคตของ การเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการรวมทั้ง อย่างอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ คุณเสกสิทธิ์ค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนบุคลากรทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสายคณาจารย์หรือว่า สายสนับสนุนนะครับก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในการเลือกตั้งคนดีเข้ามาบริหารมหาลัยของเรานะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้สิทธิ์ ของท่านอย่างเต็มที่นะฮะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนศิริชัย ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รองศาสตราจารย์ชัยณรงค์นาวานุเคราะห์ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรรมการสภาประเภทผู้แทนคณาจารย์ประจำ และคุณเสกสิทธิ์สังคีรี ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะเอ่อเลือกตั้งกรรมการสภาประเภทผู้แทนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็ทำให้เราได้เห็นกลไกนะคะในการบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็สามารถที่จะออกไปเลือกตั้งได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตามหน่วยเลือกตั้งที่ได้แจ้งไว้นะคะ และสำหรับใครค่ะที่ไม่ว่างในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็สามารถแจ้งความจำนงที่จะเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ได้ที่คณะแล้วก็หน่วยงานของท่านนะคะ ซึ่งก็สามารถไปเลือกตั้งล่วงหน้าได้ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอท KKU ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้า แอท KKU รู้เรื่องดีๆที่มข.จะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องดีๆที่มข.ที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ